สวัสดีค่ะ นุ้ยกลับมาแล้วค่ะ เป็นการเดินทางที่เหนื่อยและทรหดมากๆ แต่เมื่อกลับมาถึงนะคะ รีบมาทำพยากรณ์อากาศให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ เรามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคมกันค่ะ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ฝนตกหนักบริเวณภาคกลางได้แก่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดจันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต ขอให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณดังกล่าวนะคะ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ส่วนมากฝนก็จะอยู่ในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ จบพยากรณ์อากาศขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม และเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย